ไม่หายอยู่ไหน ไม่ไหว ให้เวลาอาบน้ำ2 นาที เวลาอาบน้ำ2 นาที ครับ ชมเอ้ยชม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  ชมเอ้ยชม ชมเอ้ยชม ชมเบชมเบ ครับ ชมเบครับ ไหนหมวกกันน็อก อีห่างผู้ใด หมวกกันน็อกอีห่างผู้ใดมา ครับหมวกกันน็อกครับฮะ หมวกกันน็อกอีห่างสรุป เออ หมวกกันน็อกอีห่างวะ เดี๋ยวชมดิ เออบักมีอ่อนเท่ากับมีอยู่ ตำเมียงบักมีใส่อัน
เนี่ย อยู่ตรง
ตำทำบักมีใส่อัน บักย่ม ปลาร้าแซ่บแซ่บ แต่ว่าทั้งคุณเขากินเมียงบักมีอะไรอยู่เขาตำปลาร้า ตำปลาร้าตำพริกแล้วก็เอาต้นหอมใส่ ต้นหอมใส่
หอมอะไรหอมแดงไหม
ใส่มะขามเปียก เออเอาต้นหอมแดงต้นหอมแดงใส่ ใส่มะขามเปียกแซ่บ